รู้หรือไม่ว่าในโลกใบนี้เคยมีปืนใหญ่ที่ติดกระสุนหัวรบนิวเคลียร์ รู้แล้วคุณจะอึ้ง นั่นคือ Atomic Annie ปืนใหญ่ที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดในโลก ย้อนเวลากลับไปปี 1950 สู่ยุคสงครามเย็น ช่วงเวลาที่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตพุ่งสูงสุด เทคโนโลยีนิวเคลียร์กลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ Atomic Annie ได้ถือกำเนิดขึ้น มันมีลำกล้องกว้าง 280 มิลลิเมตร และหนักถึง 47 ตัน เคลื่อนย้ายโดยรถลากจูง 2 คัน และสามารถยิงกระสุนนิวเคลียร์ได้ไกลถึง 32 กิโลเมตร ในปี 1955 ที่เนวาดา มันถูกทดสอบยิงเพียงครั้งเดียว การทดสอบครั้งนี้สร้างหลุมขนาดใหญ่และปล่อยกัมมันตภาพรังสีออกมา พลังทำลายล้างของมันเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมา แม้จะทรงพลังแต่ก็มีข้อจำกัดมากมาย เช่น กระสุนนิวเคลียร์มีขนาดใหญ่ยุ่งยากต่อการขนย้าย การเตรียมพร้อมสำหรับการยิงที่นานและการยิงแต่ละครั้งสร้างมลพิษทางรังสีรุนแรง ปัจจุบันมันถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ปืนใหญ่ในสหรัฐ จนมันกลายเป็นตำนานปืนใหญ่ที่ร้ายแรงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา